ฮักแพรวพราวแสงทองค่ะกำลังใจ
บุ๋ยผู้รับมาไล่
<laughs> จากบ้านฮักน้องเข้มปันพ่อบ้านฮักน้องเพลงด้วยนะคะแล้วก็พี่หนิงด้วยแล้วก็ผู้ใดอีกไม่ประสงค์ออกนาม บ้านฮักฮอตซี่ เป็นให้กำลังใจมาแล้วก็ หลายผู้หลายคนนะคะเดี๋ยวโพสต์ขอบคุณหน้า Facebook อีกรอบนะคะพี่น้องคะเอา ถ่ายรูปให้พี่น้อง FC สักก่อนอันได้รูป แม่งยังพอไง
ไม่อย่างละแม่
มา ไปบ้านไหนก็สิมีอยู่ผู้หนึ่งดอกแนวนี่
เออบ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งล่ะมันจังมวน
เอ้าจับมือ มา
แม่
เนี่ย
เราจะเฮ็ดหยังแม่
ปาดโถ
อย่าบอก
มีผู้แรกตั้งแต่ไปออกงานมา
มีผู้แรกกล้าปฏิเสธกูได้อีแม่ลีนี่
นี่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 จับเล่าเนี่ยแม่
นั่น นี่เอ้ยมือจะได้มาหยาคักเถอะ
เออ
ล่างบ่อู้น่ะผู้
บ่แม่ของบ่แม่มาแต่งเงียวบ่หัน
แล้วใจ
เดี๋ยวขอเคลียร์กับพ่อใหญ่นี่กัน
มา
เออ
ป้าโถจังไหนยังไม่อยากบ่ายมือแพ้วๆเดี๋ยวนี้
ดู
เออ
ฮะแน่เอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหน้าผากแล้วนี่กูหูดิ
ว่าอะไรแม่
เป็นหยัง
เป็นหยังแล้วก็หัวลากมือบ่
เออเป็นหยัง
แล้วบ่ายหีบ่ลากมือ
โอ้
โว้ย
มันเกี่ยวหยังกับบ่ายหีมาล้างมือแม่
เยอะหยังกัน
เอ้าจกหีเมียเนาะ
เออ
เออยังเหมือนแรกไปบ่
เอา
เออ
บัดยังเหมือนแรกนี่จกหีเมียบ่ลากมือเด้
เออ
ยังเหมือนเศร้ามาเพิ่นตื่นยังเหมือนเศร้ามาเพิ่นเอามือไปเสยผมเพิ่นจังซี่
โอ้ย
หน้าผากกันเลยเถิกขึ้น
เถิกออกเถิกออกเลย
โอ้ยสะบอหางเครื่องอยู่นี่เนาะหัวลานเบิด
ขอบคุณคุณอาค่ะขอบคุณ
เนี่ยเขาบอกมีเมีย
เอาบอก
ขอบคุณค่ะ แสดงว่าอีลุยกับอีแม่ลีกับใบค่อยบ่ลากมือ
รู้ว่าในหัวลานไม่รู้แง่ซื่อ
อุ้ยมาอุยุอายักแต่สู
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดรถแม่บ้านเจ้าของดอกมือนี่
เออ
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดตัวเงินมาหาเงินบ่ได้มาเก็บเห็ด
เออ เออเอาถ่ายรูปซะก่อน
ถ่ายรูปซะก่อนสิได้ลงขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะคะแล้วก็วันนี้นะคะพี่น้องขา รวมทำบุญน้ำกันมีพี่น้องบางส่วนโอนมาทำบุญ
ค่ะ แม่
ผู้ละ500ก็มีผู้ละ 1,000 ก็มีแล้วก็รวมๆกันมาประมาณ 5,000 กว่าบาท
โอ
ค่ะ
ที่เพิ่นรวมทำบุญให้วัดบ้านหินเหล็กไฟนะคะเดี๋ยวมื้อนี้แพรวพราวสิเติม
้
เออ
ให้เป็นต้น 10,000 บาทค่ะ
สาธุน้ำกัน
สวดเนี่ยค่ะ
แม่ขอบาทแม่
ถือว่า ถือว่าต่อยอด
ก่อนสิไปหนามาหลัง
เอาบาทมาหลวงพ่อ
ไอ้หลวงพ่อ
หลวงพ่อเอาบาทมาแล้ว
เอาบาทมาหลวงพ่
เอามาทั้งสองสามอันนั่นแม่เอามา
อย่างไม่พี่น้องเบิ่งกันน่ะคือว่ามาจากขอนแก่นพูนน่ะ
แม่อันนี้แล้วก็ใบหีเสยคือกันสิแม่
ถอดมาเป็นไม่ยิ่ง มาพอมา
ศูนย์ด้วยเนาะ
ย่างมาแกนะ
โอ้ยใส่อีห้าขาลอยถุงยางไปดู
โอ้ย
มาไก่ไปไหนก็บอกกล้าออกมา
อยากตะกุกกัดเนาะ
ลุย
กันแล้วยางออกมาหัวกูสิว่าจะไหน
มึงคือมาหลายอัน
เชิญพูด เชิญยังก่อนเชิญพี่น้องร่วมทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิต
โลกบาปเรา
เอาจังซี่
เอามาหนุ่มรอ
มาบักลา ผู้ละรอยางออกมาผู้ใดบ่รอมึงยางออกมาเลย เออ มึงถอยไปบ่รอ มึงสวย เออ เอาผู้ละอันเด้อลูก เอาผู้ละบาท